เอาเลยครับผมนะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel X OM SKR กันด้วยนะครับผม Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะฮะ ก็มีการสอนสร้างหรือว่าสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft PE ได้ฟรีนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากรู้นะ ก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับผมนะฮะ เอาในครับผมนะฮะ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว Add-on นั่นเองนะ เป็น Add-on ที่แบบชิบหายแม่งเสียงดังไปนะ เป็น add-on ที่กันระเบิดนั่นเองหรือว่ากันโดนเกลียนนั่นเองนะกันโดนแบบว่า กันโดนแบบเพื่อนแกล้งเราอย่างเงี้ยแบบลาก creeper มาหาเราแล้วก็มาระเบิดบ้านเราเลยประมาณนี้นะ ซึ่งเจ้า add-on นี้มันจะไม่สามารถระเบิดได้เลยนะครับผมนะหรือว่าอะไรสิ่งต่างๆนานามันไม่สามารถระเบิดได้นะฮะเรามาลองเจ้า TNT นะสำหรับลิงก์ดาวน์โหลด add-on นี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะก็เรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะฮะเจ้า TNT นั่นเองนะเวลาเราจุดปุ๊บ มันก็จะหายไป โอ้โห ซึ่งมันไม่ระเบิดนั่นเองนะฮะ ก็ <laughs> แม่งจุดยังไงให้ตายมันก็ยังไง มันก็ระเบิดไม่ได้นะฮะ ดู ดูนะ ดูนะ ดูแม่งจุดไงให้ตายมันก็ไม่ระเบิดอ่ะ เออ นะฮะ ซึ่งมันเป็น add-on ที่แบบกันโดนเกรียนหรือว่าการแบบ สำหรับใครที่เล่น Let's Play แล้วกลัว creeper ระเบิดบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ add-on นี้นะหายห่วงเลยนะ ซึ่งมันไม่สามารถระเบิดได้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาลอง creeper นั่นเองนะ creeper ก็จะ spawn ตามปกตินะ เวลามันระเบิดปุ๊บเรามาดูนะ ปุ๊บนะฮะ เวลามันระเบิดปุ๊บมันก็จะทำการแบบหายไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะวางแบบ รัวๆนะฮะเดี๋ยววางเยอะๆเลยที่หาย เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นโหมด survival ดูนะฮะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เอ้า ค้างแป๊บหนึ่งนะไอ้เหี้ยก็ค้าง ซึ่งมันก็จะหายไปหมดเลยนะ ซึ่งถ้าผมไม่ค้างนะ โอเคครับ นั่นไงเหี้ยแม่ง นั่นไงกูว่าค้างเลยนะฮะ ก็ มันเอาง่ายคือ creeper มันไม่ระเบิดนั่นเองนะ เวลามันจะทำการหายไปเลยนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะงั้นฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะ บ๊ายบายผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม bye สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะ สามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย